สวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวนาตาลสายเลาะแฟมิลี่ทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเด้อขอบคุณหลายๆครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 66 เลยครับผม นำเสนอการหาอยู่หากินของทีมประมงคือเก่าครับพี่น้องครับ สไตล์บ้านๆ การหาอยู่หากินแบบพื้นบ้านสไตล์บ้านๆแบบเรียลไทม์ครับผมบ่มีการแต่งเติม ภารกิจเฮาก็ยังเกาะติดครับผมเซียนแห ล่วงหน้าตาลหาดชมดาวคือเก่าครับ แบบเกาะติดคิดตังครับผม เสนอความเป็นบ้านๆเรียลไทม์ ด้วยความ เป็นบ้านๆและก็ความจริงใจของ ทีมงานเฮาแล้วก็ แอดมินนำครับผม พร้อมแล้วก็ ไปติดตามกันเลย ฝูงปลาเล็ก
ปลามามา
ปลามะมาง <laughs> เอ้ย สุดยอดอีหลี โอ้เหียน้ำก็มี30กว่าพุ่น ก็ไม่น้อยๆตัวนี้ เอ้า เนี่ยเฮียท่อง บ่ถือ ความหมานไม่เท่ากัน
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
<laughs>
ประมาณไม่เท่ากันก็ตอนนี้เดิม
เออ โอ้โหครับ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 พี่น้องครับ สุดยอดอีหลีเก็บจนมือหยิกครับนี่กว่าสิแล้วแต่ละรอบ อุ้ย ยางบักสังบ่บาน <coughs> เอามาลุ้นไอ้ท้องเฮา จะได้คือบ่มานคือเพิ่นแต่เฮา
มา แม่เราลูกแล้วนะ ลงไป
เออ เอา เห็นตัวจังเห็นมันบ่อนเห็นแง่หางจังคูบหัวมันโลดเด้อ
มัก จังมักนัดมักนาวข้าวคั่ว
<laughs>
สมน้ำหนากินเตี๋ยวบ่มีสม
ช่วงคุณเครื่อง
อยู่ของกับบ่มีมดแดง
มันแบบว่ามันขึ้นไปเทิงเรื่อยบ่
เป็นหยังสาเหตุมึงบ่เอาสมให้กูอยู่ของกับบ่มีมดแดง
อ๋อเสือมันยังเล่นอยู่ในบุง
เดี๋ยวไปสวยไปเลยที่หากินไก่
ดินหล่อ
ช่วยอีหลี อ๋อพ่อใหญ่ทอง ตัวเดียวคลอครับพี่น้อง <laughs> ปลาบักผางครับปลาทูครับ เป็นปลาทูตัวหนึ่ง <laughs> ปลาทูหน่อยครับปลาทูหน่อย ปลาบักผาง โอเคครับโอเค อันนี้กบก็จะเฮ็ดชุดใหม่แล้วชุดนี้เมื่อละชุดหนึ่ง แล้วล่าจักโลละไอ้ ประมาณ5 โลเมื่อแล้วเมียแล้วเอาเมื่อแล้วพี่น้อง นี่หาชุดใหม่ชุดใหม่เอาค่อยรุ่นกัน
เอากู
อืม
บนถึงแล้วบนถึงแล้ว
นี่เด้
ปลาน้อยเจ้าอยู่ใจ
โอ้ แต่ ดังละ4-5 ตัวอยู่ตัวนี้
ว่ามันอยู่เทิงถึงไรบ่แม่นว่าเสียงโคกันดื้อ
ถือกินได้บ่ถือได้อย่ามาหา
บ่
ถือลงมา
<laughs>
ไอ้ยังก็ได้ปลาพอ2 โลบ่ เข้าใส่ปลาตาย
ไป
ปนไปเนี่ยปลาปนไปเนี่ย
นี่เนี่ยอยู่บ่เด่น อ้าวนี่จะไปเอาใช่ไหม เขายากก่อนยากก็ได้ โอ้ยไป คาทิมบ่ได้ถึงยากบาท
อืม
ไปยากก่อน
เก็บรวมๆเฮามาใหม่
ลักไป โอ้มันได้หลายอีกตัวโอ้ยข่อยเมื่อละข่อย
ฝ้ายเซ่ละเด้
มึงอย่าเมื่อเลยก็ได้คนสิเขามาละ ปลาใหญ่มาตอนบ่ายกาปลาใหญ่ต่ออีก โอ้ย
เอาเลย
เงี้ยจะกลางเว้ยซื้อกันไปด้วยเงี้ยห่าง
ห่างไอ้ปลาหลุด
หัวหน้ากบเอาขึ้นละบาทนี่ โอ้ย เป็นปุ่มคือกันครับ โอ้โถ อืด เป็นรอยคือกันครับพี่น้อง ตายมันมีคนเก็บซอยกัน โอ้ยตายตาย
น่ะมันเข้ามา
โอ้โถ โอ้ หัวหน้ากบเผ็ดละ นี่แหละครับประมาณ50 โตครับ อุ้ยมัน โอ้โอ้โอ้
ไปนะพ่อ
คุบน้ำคุบน้ำ
ไอ้ผลไล่ผลไล่ผล
เออ อ๋อถูก
อยู่3 ชั่วโมงแพ้ผู้อยู่ฟัง ว้าย
หองมากไปทางไหน
เสียนเตรียมหอมมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
เขาถือกบาทละสาว เขาถือห้าหกโต
อ๋อถูก เปลี่ยนกบเห็ดอีกแล้วเห็ดอีกแล้ว
แต่ไม่เป็นอะไร เพราะเราไม่กลัวคู่ต่อสู้ได้หลายกว่า
โอ้ยครับ หมานอีหลีครับนี่เปลี่ยนกบ เปลี่ยนกบเห็ดแล้ว
เมื่อนี้คือมีหลายคุมป้ากับโบอยู่
เริ่มต้นใหม่อีกแล้วครับ กำลัง
คาดว่าจะเต็มสองอย่างเขียวอยู่ครับมือนี้เพิ่นนั่น
โอ้ย
หมาแนวนี้ครับเบิดมือนั่น
โอ้ยคัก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  จังบักสังครับครั้งแรกของปี68ครับ
นี่ยังอันเดียว
มาแล้วมาแล้ว
เทียนใหญ่ เทียนปลาบุงมันเหม็นขี้กลางมันนะ
<laughs>
ข้าว
เอาอยู่หัน3-4 รอบบ่ถือพ่อโต
บุงเหม็นข้าวนะ
นี่เสียมาเติมแล้วครับพุ่นสอง <laughs> จะนำมาแล้วครับ <laughs> โอ้ย
ลงเสร็จ
น้ำเส้นหลอด
ปลดมาทันแล้วอยู่เขามาแล้วนะเอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> รอบนี้50 กว่าตัวครับ คนเดียว
เหยืมที่
ยืมทีบเลยเนี่ยเจนกบ อุ้ย จังบักสังครับ โอ้สุดยอดอีหลี <laughs> เจ็ดเตียบไปหมองเก่าอีกแล้วเว้ย หอเพียไปหมองเก่าอีกแล้วพุ่น <laughs> โอ้คักคัก เก็บบ่แล้วง่ายอยู่ครับนี่
โอ้ขนาดพบเห็ดยาขนาด
โอ้ยจังวะ
นี่หันจักได้บาท
เมื่อละหาโลที่เอาอีกชิปตัวสั่น
เมื่อละหาโลเอาอีกหาโล
โอ้ได้ไล่ไปเลยเด็ด
เมื่อนี้หาโล
ก็จะบานยังไง
นี่แหละ
นี่ดีนะ
อืม
บ้านไหนละวัน บ้านน้ำอยู่
ปาดโถ
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่
เป็นยิ้มๆมาเลยเด้แต่ละบาทเอาลุงดูเจ้า
เดี๋ยวแต่ยังวะ
ขาวๆขึ้นมาเต็มแหเอาเบิ้งเอาเบิ้งเฮา
เอาแล้วแต่มักบอกกันบ่ได้
<laughs>
โอ้ยเที่ยงน้ำเที่ยงน้ำทางแนวนั่นมันบอกเขาประตู
เมียนบ่
ว้าย
โอ้ยบ่ว่าจังใดเว้ย คือบ่ไล่งานแน่
แล้วก็ไล่มันออก
ตัวคอยเด้อ
ค่อยย่องย่อง
แล้ว ว่าครับ
บ่ส่งสิกนี่เว้ย
เอา
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่เส้นซัก
เคยเอาแต่บ่เปลี่ยนสมัยที่เทื่อเดียว
เอาไปแล้วครับสองแหเฮามาเติม เอาสิถือบ่
ป้าเนี่ย เป็นควบจะว่า
แม่นขั้วละวายเลยตัวนี้ บ่เหลือตัว
โต
อย่าได้เฮาเส้นซัก
ไปใส่บ่พอคนน่ะ
สงสัยสิบ่รู้ สงสัยสิบ่รู้
บ่ถือครับ เอาไหมรุ่นไหม
เอาใส่ระบาด
จังหวะไหม
เมื่อ
นี่เพิ่นคือว่าหลายแท้ๆเพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นว่า
รู้แล้วก็ได้ล้านอะไรอยู่
เอาเก็บบ่ทันแล้วอยู่ครับ <laughs> โอเค ปลาบุงปลาบุงครับ อย่าฟ้าวหนีใจเย็นๆคุณปลาแต้มที่ อายะเอามาให้เบิ่งอีกล่ะ อ๋อช็อตนี่ก็ เอาขึ้นมาอีกแล้วครับปลาแต้มโอ้ย คนหมานคนหมานปลาแต้มคนหมาน
8 ตัว
7-8 ตัวหมานอีกแล้วครับ แหบุงครับแหบุงปลาน้อยปลาน้อย รุ่นเช่นกบเฮา เอาเมื่อไรหาโล
บาทนี้
เริ่มต้นใหม่
ต้นไม้แล้วนับหนึ่ง นับหนึ่ง
เออ
นับสองนับสาม
เด้
นับห้า
เออเป็น10อยู่ เออมาแล้วอีก10หนึ่งถ่ายคลิปขอบคุณ FC ที่เขามาใหม่นำครับผมขอบคุณ FC เก่าครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดผ่านเข้ามาครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจแอดมินเด้อ เพื่อจะได้นำเสนอคลิปบ้านๆ ของหมู่เฮาครับผม